ไปหลอมเงินขายแต่ราคาไม่ตรงใจแล้วยังไงต่อดี มีลูกค้าจากนครปฐมนำเงินแท่งที่หลอมแล้วสองก้อนมาขายที่ร้าน ทางร้านได้เช็คเปอร์เซ็นต์เงิน พบว่าก้อนแรก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีกก้อนได้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าพอใจทางร้านก็แปลกใจเลยถามว่าทำไมหลอมเงินมาเอง ลูกค้าจึงเล่าให้ฟังว่าก่อนมาร้านเรา ลูกค้าเช็คราคาพระเหรียญเงินจากตลาดพระแล้ว ราคาน่าจะสู้ขายเป็นเงินไม่ได้ เพราะราคาเงินสูงขึ้นหลายเท่าจากเมื่อก่อน และคิดว่าขายเป็นราคาเงินน่าจะดีกว่า จึงตัดสินใจไปร้านหลอมทองร้านหนึ่ง แต่ปรากฏว่าเมื่อร้านหลอมแล้วเช็คเปอร์เซ็นต์ได้ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจึงขอนำเงินก้อนที่หลอมแล้วกลับ เพราะคิดว่าเปอร์เซ็นต์ของเงินน่าจะได้มากกว่าที่ร้านหลอมแจ้ง แต่ทางร้านหลอมก็ดีไม่คิดค่าหลอมให้โอกาสลูกค้าได้ตัดสินใจ และหนึ่งชั่วโมงต่อมาลูกค้าเลยตัดสินใจมาที่ร้านเรา เคสแบบนี้ทางร้านเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก และไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น เพราะเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้ต่างกันกับ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เคสนี้ลูกค้ารับเงินกลับไป สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท หากมีแท่งเงินที่หลอมแล้วแบบนี้ หรือมีเครื่องเงิน เครื่องประดับเงินที่อยากเปลี่ยนเป็นเงินสด อย่ากังวลเรื่องสภาพ ติดต่อมาที่ร้านของเรา ร้านเรายินดีรับซื้อในราคาที่เหมาะสมค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไปที่ไหนแล้วรู้สึกว่าโดนกดราคา คิดถึงเรา ร้านซื่อตรงรับซื้อทอง เอส ซี Plaza สายใต้ใหม่ ร้านเราไม่กดราคาและทำงานโปร่งใสต่อหน้าลูกค้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนขายให้ลูกค้าตรวจดูราคารับซื้อทองที่จอทีวีหน้าร้าน เพื่ออัปเดตราคารับซื้อปรับราคาล่าสุดตามสมาคมค้าทองคำแบบเรียลไทม์ และตอนเช็คเปอร์เซ็นต์ก็มีจอทีวีแสดงเปอร์เซ็นต์ให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันต่อหน้า ร้านเราอยู่ชั้นหนึ่งห้าง เอส ซี Plaza สายใต้ใหม่ ตลิ่งชันกรุงเทพ ติดกับร้านเชสเตอร์กิล หรือถ้าอยู่ไกลลูกค้าสามารถส่งพัสดุหรือเรียก Messenger แต่ละแอป ส่งของมาตรวจเช็คประเมินราคาและขายกับเราได้ ถ้าทางร้านเช็คแล้วเป็นโลหะมีค่า สามารถขายกับร้านเราได้ทันที ภายในวันที่เราได้รับสินค้า พร้อมถ่ายคลิปวิดีโอทุกขั้นตอน และส่งวิดีโอให้ลูกค้าก่อนโอนเงินค่าของและค่าขนส่งคืนให้ลูกค้า ติดต่อเราตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ